ตอนนี้พี่เป้ไลฟ์แล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนคะได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมเอ่ย มองไม่เห็นคลิปตัวเองนะคะ มีใครอยู่บ้างไหมคะ ช่วยเข้ามาคอมเมนต์นิดนึงนะ อ๋อไลฟ์แล้วนะคะ โอเค เราไลฟ์กันแล้วนะคะ เสียงชัดนะ เสียงชัด โอเค เสียงชัดนะคะทุกคน นี่ไมโครโฟน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็มา ตอน สี่ทุ่มสามสิบแปด นาทีนะคะ พยายามที่จะมาไลฟ์ทุกวัน เพราะว่าถ้ามาไลฟ์ทุกวันน่ะ หรือว่าทำคลิปทุกวันน่ะ ในระบบของ YouTube อ่ะ เขาจะจดจำเราได้นะคะ แล้วถ้าเขาจดจำเราได้เนี่ย มันก็จะเปิดการมองเห็นให้กับ เรานะคะ ให้กับช่องของเรา ในวันนี้นะ พี่เป้ก็อยากจะเปิดไพ่นะคะ เป็นการคล้ายๆ Pick a Card นะ แต่ว่าเป็นการเลือกหิน 3 อย่างนะคะ หินสีขาวนะ หินสีดำนะคะ แล้วก็หินสีแดงด้วยกันนะ มี 3 สีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอทักทายทุกคนก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า คนหายไปกันหมดหรือยังนะคะ เดี๋ยวลองกดดูนิดนึง ของพี่เป้จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือช่องป้าอ้อยเล่าเรื่อง เป็นช่องของ คุณแม่นะคะ ก็ใครสามารถที่จะเข้าไปแวะเวียน เยี่ยมช่องได้นะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้ก็เล่าเรื่องของคดีของน้องแตงโมอยู่นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ติดตามคดีอย่างใกล้ชิดแล้วตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงวันที่แตงโมนะคะ วันเสียชีวิตนะของน้องแตงโมที่จากไปในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก็จะครบรอบ 3 ปี จริงๆก็อยากจะเปิดไพ่ให้แตงโมนะ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่า น้องแตงโมอาจจะไม่ได้เสียชีวิตในวันที่ 24 นะคะ ในคืนวันนั้นอาจจะเป็นในคืนอีกคืนนึงหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ แล้วก็สันนิษฐานกันต่อไปนะคะ ก็ไม่ คาดแบบเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของสมมุตินะ เราก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็นฆาตกรรม ก็ไม่มีใครอยากที่จะให้แตงโมเสียชีวิตนะ พี่เป้ก็เชื่อแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็เป็นอุบัติเหตุ แต่ถ้ามันไม่ใช่ แสดงว่าคนบนเรือและ หลายๆคนก็ช่วยกันโกหกใช่ไหมก็จะเป็นการโกหกที่แนบเนียนมากนะคะ ในเรื่องนี้ก็ช่วยกันพิสูจน์ แบบคลายข้อสงสัยกันต่อไปนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะคะ เพราะการตรวจสอบของ ทางเจ้าหน้าที่ DSI มันก็ต้องใช้เวลานะ มันก็ต้องให้เวลาเขาทำงานนะคะ เขาเป็นหน่วยงานราชการนะคะ เขา แบบข้อมูลที่เขาจะเอามาข้อมูลเดิมเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินไปหยิบมาได้อะไรแบบนั้นนะ ไม่ใช่การไปซื้อขนมที่เซเว่นนะคะ มันก็ต้องทำเป็นเรื่องราวเป็นหนังสือส่งไปแล้วคนที่เดินหนังสืออีกล่ะ ต้องมีถ้าเป็นหน่วยงานไปอีกหน่วยงานหนึ่งมันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเซ็นรับเรื่องอะไรประมาณนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ มันไม่ใช่ว่า เดินไปแล้วก็ไปขอเขาได้อย่างนั้นอะมันไม่มีหลักฐานที่แสดงนะคะ การที่จะตรวจสอบเราจะพิสูจน์จากหลักฐานที่มีเท่านั้นนะคะ อะไรที่เป็นการกล่าวอ้างมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูดวงกันดีกว่านะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม ในช่อง YouTube ของพี่เป้นะคะ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์ครั้งที่2นะคะ เดี๋ยว เมื่อวานไลฟ์เป็นครั้งแรกในวันมาฆบูชาพระจันทร์เต็มดวงก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆทำไมถึงไป เลือกวันมาฆบูชา ก็แปลกดีนะคะ เป็นไลฟ์ครั้งแรก อันนี้ก็เป็นไลฟ์ครั้งที่2 แต่เราจะเหมือนว่าเราจะมาเล่น Pick a Card กันนะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ก็และคนดูย้อนหลังด้วยนะคะ อ๋อเดี๋ยว เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่าเอ่ย โอเค อันนี้นะคะ ก็เตรียมไว้หินนะคะจำนวน3หินด้วยกันที่จะให้เพื่อนๆเลือกนะคะ หินแรกนะคะ ก็เป็น จำชื่อไม่ได้นะ น่าจะเป็นมูนสโตนนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็หินที่2 อันนี้มีจี้ด้วย เป็นของเก่านะ เพราะว่าพี่เป้ไปซื้อมาจากร้านที่เป็นร้านขายของเก่านะคะ second hand นะคะ หินที่2นะคะ แล้วก็หินที่3นะคะ เป็นสีแดงนะคะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยสนใจชื่อเท่าไหร่นะ คือจำไม่ได้แต่ว่าถ้าสวยแบบมีพลังงานก็ เลือกมาเลยนะคะ 3 หินนี้นะคะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข2 แล้วก็หมายเลข3นะคะ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะดูนะคะ อ่านพลังงานละกันนะ ใช้คำนี้นะคะ ไม่คือดูดวงไม่ได้ดูว่าจะเป็นยังไงจะอะไรนะ เดี๋ยวออกนอกเรื่องนิดนึง คือไปเรียนดูดวงมาด้วยนะ ในไพ่ยิปซี แต่คือคนที่ บอกไว้เลยนะ คนที่จะไปดูดวงนะคะ เรียนไพ่เรียนโหราศาสตร์อ่ะ คือความจำต้องดีมากๆเลยนะ เพราะว่าความหมายของไพ่อ่ะ ใบหนึ่งอ่ะ มันตีความหมายได้เยอะมากเลยอ่ะ เราต้องจำแกนหลักให้ได้อะค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วพอจำแกนหลักให้ได้ หรือว่าโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์เป็นยังไง ความหมายดาวเสาร์เป็นยังไง ดาวพฤหัสเป็นยังไง คือแล้วแม้กระทั่งเส้นลายมือที่ทางช่อง YouTube ของพี่เป้ทำเรื่องเส้นลายมือใช่ไหม แค่เส้นเดียวอะยังแบบว่าโอ้โหจำแบบสุดๆอะเพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นหมอดูอะความจำเราต้องดีมากนะคะ เหมือนเราจะต้องดึงข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลออกมาเลยอะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ ยังไงถ้า มันไม่ใช่ว่าเรื่องของหมอดูแบบเป็นหมอเดา นะ อันนั้นก็คือเป็นความคิดเก่าๆไปก่อนนะ หรือเป็นหมอดูแล้วจะต้องแบบหลอกลวงอะไรไม่ใช่เลยนะคะ เท่าที่พี่เป้สัมผัสมายิ่งเป็นโหราศาสตร์ตะวันตก คนที่เรียนคนที่ดูเนี่ยจบด็อกเตอร์หลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นหัวสมองคนระดับจบด็อกเตอร์นั่นหมายความว่าคุณจะต้องจำเรื่องราวทั้งหมดได้อะแล้วก็มาผูกมาโยงกันอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ แล้วก็พี่เป้ก็ไม่อยากบอกว่าพี่เป้ไปเรียนมาจากใคร เพราะว่า เหมือน ไม่ใช่ไม่อยากให้เครดิตของพี่เขานะคะแต่อายรู้สึกอายเพราะว่าเราเหมือนเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ขยันเลยนะคะก็ แบบ บางทีอาจจะ มันคือดูเรา ยังรู้สึกว่าไม่ตัวเองไม่ค่อยเก่งหรือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ดูไปตามพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะอะไรที่ตรงก็รับไว้อะไรที่เป็นพลังงานที่อยากได้ก็รับไปนะ อะไรที่ไม่ชอบไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ที่นี่ไม่เอานะคะก็ปล่อยมันไปนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้กำลังจะ อ่านพลังงานในหิน3เบอร์นะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3สำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาทีหลังด้วยนะคะก็ มาดูพลังงานกันนะคะ ก็ใช้ไพ่ หน้าตาแบบนี้นะคะก็ซื้อมา น่าจะเป็น handmade นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซี เราจะมาดูหมายเลข1กันก่อน หมายเลข1นะ2 3เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ ดูหมายเลข1ก่อนตอนนี้ หมายเลข1ของเรา เป็นไพ่อะไรนะคะ เดี๋ยว เรื่องของ7ดาบ ไพ่ใบนี้นะคะตอนนี้คุณมีพลังงานที่เหมือนกับว่า อาจจะอยากที่จะทำอะไรแต่ว่าเก็บซ่อนไว้นะคะไม่บอกใครนะ ไม่อยากที่จะให้ใครล่วงรู้นะคะ เป็นแบบ ลับๆเงียบๆนะคะหรือว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่จริงๆแล้วคุณรู้อยู่ว่าคุณอยากที่จะต้องการอะไรหรือว่าทำอะไรนะคะ เป็นพลังงานแห่งความ คิดสร้างสรรค์ก็ได้แต่ว่าไม่บอกใครแอบซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ คือถ้าเป็นในเรื่องของอื่นแล้วแต่คำถามนะว่าคำถามนั้นจะเป็นอย่างไรบางคนอาจจะตีความไปเรื่องของการถูกหลอกลวงหรืออะไร สำหรับการดูไพ่พี่เป้นะคะเป็นในเชิงจิตวิญญาณหรือในแนวของการอ่านพลังงานเราจะไม่แปลไปในแนวทางตรงนั้นนะคะเพราะว่าเราอยากที่จะให้เพื่อนๆได้พลังงานที่ดีจากไพ่ไปนะใน ทุกๆครั้งที่เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าพี่เป้คิดว่าการทำดูไพ่ในแนวนี้น่าจะเหมาะกับพี่เป้มากกว่านะ ก็คือให้ทุกคนรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปนะคะ ไพ่ทุกใบแน่นอนที่สุดมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี แต่ว่า เขาออกมาเพื่อที่จะบอกอะไรเรา ข้อ1มันมีอะไรที่มันแอบซ่อนไว้ในใจนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะคะ แต่ก็ เหมือน หวงอะไรอยู่สักอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการหวงข้อมูลหรืออะไร แต่ ก็ มันก็จะถูกเปิดเผยออกไปสักวันหนึ่งอะค่ะ เพราะคุณจะรู้สึกแบบอึดอัดมากกว่านะคะ กับสิ่งเหล่านั้นนะ แล้วก็การที่คุณไปขโมยดาบมาเนี่ยนะ นั่นหมายความว่า มันไม่ได้หมายความว่าคุณขโมยข้อมูลหรือว่าอะไรอะ แต่มันเป็นข้อมูลสำคัญที่คุณจะต้องรักษาไว้นะคะ แล้วก็ไม่บอกใคร ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วพลังงานช่วงนี้ก็คือคุณคงจะอยู่เฉยๆ เพราะว่ามันอาจจะมีใครที่พยายามที่จะมาล่วงรู้ความลับของคุณ เพราะฉะนั้นการนิ่งการอยู่เฉยๆจะดีที่สุดนะคะ แล้วคุณจะสามารถที่จะผ่าน ตรงนั้นไปได้นะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ก็คือ ไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปกระวนกระวาย ไม่ต้องแบบว่าใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขานะคะ คุณรู้อยู่ว่าคุณไปทำอะไรมานะคะ แต่คุณอยากที่จะบอกกับใครหรือไม่บอกกับใครเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าขอให้อยู่เฉยๆไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปเดือดร้อนหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นไพ่ใบแรกนะ ต่อไปหมายเลขที่2นะคะ ปึ๊บ ไพ่เบอร์2นะ โอ้โห ไพ่คู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเป็น ถ้าดูตามปกติก็คือไพ่ของพลังงานความรักนะคะ ก็เหมือนกับว่า ตอนนี้กำลังชอบอะไรบางอย่างนะคะ ปลื้มหรือว่า มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะก็ขอให้เก็บพลังงานเหล่านี้เอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นคนหรือเป็นอะไรคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณอยู่ณตอนนี้นะคะก็ขอให้เก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะ เพราะว่ามันจะทำให้พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็แต่ว่าไพ่หมายเลขหนึ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะแต่คือเก็บ เป็นแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะแต่ยังไม่บอกใครอะ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะออกไปบอกใครอะแต่สำหรับอันเนี้ย มันรู้แล้วทุกคนก็รู้นะว่าคุณชอบอะไรเป็นสิ่งที่แบบเปิดเผยเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น หมายเลข2เนี่ยเป็นพลังงานของ จะบอกว่าถ้าจะเหมือน ความรักหรอ คือพี่เป้ไม่อยากจะดูเป็นเรื่องคู่ครองอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึกดีกับใครบางคนน่ะถ้าคุณตอนนี้คุณอยากจะบอกรักใครอ่ะก็ไปบอกเขาได้เลยนะ คุณพร้อมแล้วที่จะพูดสิ่งนั้นออกไปอะนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่3กันนะ สำหรับใบที่3นะคะ หมายเลข3หมายเลข3นะคะ หมายเลข3ดูพร้อมกันเลย ราชินีถือเหรียญค่ะ ว่าตอนนี้พี่เพื่อนๆ ตอนนี้นะ น่าจะโฟกัสไปที่เรื่องเงินเป็นหลักนะคะแต่เป็นเรื่องเงินแบบราชินี ถือเหรียญ Queen of Pentacles นะคะไม่ใช่เรื่องของ เป็น King นะคะเนื่องจากเป็น Queen เพราะฉะนั้น พลังงานแบบนี้ ตอนนี้อยากที่จะ มีแบบ เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าอะไรที่สามารถที่จะ อาจจะเป็น ช่องทางหรืออะไรที่จะได้เงินตรงนั้นเข้ามานะคะก็ รับพลังงานตรงนี้ไปแต่เนื่องจากไม่ใช่คิงเพราะฉะนั้น เขาก็เลยออกมาเตือนนิดนึงว่า ทำอะไรก็อย่าประมาทนะคะทำอะไรก็ให้มีเกิดความรอบคอบแล้วก็ พยายาม ถ้าช้า หรือคิดเยอะเกินไปอะค่ะก็ขอให้คิด ให้มันเร็วกว่านั้นหน่อยนะคะไม่แบบเหมือนกับว่าคิดอย่างเป็นระบบอะแหละแต่ว่า คิดให้มันแบบรอบคอบถี่ถ้วนนะคะตรงนั้นแต่ไม่ใช่คิดแล้วย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เดินไปไหนสักทีอันเนี้ย จะไม่ใช่ ราชินีถือเหรียญนะคะเพราะฉะนั้น แต่คิงเหรียญเนี่ยคือทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองไปหมดนะคะแต่ควีนเหรียญเนี่ย มันจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะเรื่องเก็บเงินเรื่องอะไร ทุกอย่างแต่เงินมาอันนี้เงินมานะคะสรุปก็คือว่า ไพ่สามใบนี่ไปกันคนละทางเลยนะเหมือนกับ คนแรกที่ได้ไพ่7ดาบเนี่ยหมายถึงมีอะไรที่มันแอบซ่อนอยู่แต่ยังไม่อยากเปิดเผยแล้วก็บอกกับใครแอบอยู่ลับๆนะคะแอบเอามาแบบลับๆนะยังไม่อยากที่จะ ให้ใครรู้เกี่ยวกับโปรเจกต์หรือว่างานของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดบอกใครไปเนี่ยเดี๋ยว มัน คือกลัวว่าใครจะขโมยความคิดของเราไปหรือเปล่านะตอนนั้นก็คือไม่ต้องกลัวนะคะหมายเลขหนึ่งเนี่ย ยังไงซะ เขาจะพยายามที่จะปกป้องคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีมันสมองที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะดำเนินการหรือว่าอะไรไปได้เลยไพ่หมายเลขเบอร์2เนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรที่คุณคิดว่า ควรที่จะบอกก็พูดออกไปนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกดีตอนนี้เริ่มรู้สึกดีมากนะคะมีความรู้สึกดีความรู้สึก ชื่นชมยินดีนะคะก็คือขอให้เก็บเอาไว้ส่วนที่3เป็นเรื่องของเงินนะคะก็มีพลังงานเงินเกิดขึ้น เอาเป็นว่าทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นี่เรื่องสมองนะคะเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องเงินเก็บพลังงานทั้งหมดนี้เอาไปให้หมดเลยนะคะ ให้มี ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เงินเข้ามา โอเคนะวันนี้ อยากที่จะบอกเป็น3หมายเลขตามนี้นะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนเข้ามาบ้างไหมคะ สวัสดีนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยว ทักทายกันนิดนึงนะคะ รับพลังงานดีๆกันเข้าไปเลยนะคะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ไพ่จะบอกทุกอย่างให้แก่เพื่อนๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแย่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะไม่ต้องเอาไปนะจ๊ะมีใครอยากจะถามคำถามไหมคะ เปิดไพ่ให้ได้นะคะ มีไหมเอ่ย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็พี่เป้ก็พยายามที่จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะช่วงนี้แต่วันอื่นอาจจะเปิดไพ่บ้างไม่เปิดไพ่บ้างนะคะตอนนี้มีใครที่อยากที่จะถามเรื่องอะไรไหมคะจะได้แบบเปิดไพ่ให้ แต่จะเป็นไพ่ในเชิงแบบพลังงานมากกว่านะคะ ก่อนที่จะจบไลฟ์กันไปนะคะสำหรับการพูดคุยยามดึกในวันนี้วันนี้เตรียมมาเรื่องไพ่เรื่องเดียวนะไม่ได้เตรียมมาพูดเรื่องอื่นเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับชีวิตในอเมริกาอะไร เดี๋ยวนะคะ someone call me นะคะ ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ ก็ ที่เนี่ยมันก็มี พวกหลอกลวงเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะแต่ก็รู้อ่ะ ก็ ปล่อยไปไม่ต้องรับโทรศัพท์นะคะ มีไหมคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาทักทายกันนะ เดี๋ยว หลังจะเตรียม เรื่องมาพูดให้มากกว่านี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปิดไพ่ดูดวงไปก่อนนะคะก็ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะเมื่อวานเป็นวันแรกที่เปิดไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่2ก็มาเล่น Pick a Card ไป นะก็เปิดกันสดๆใน ตอนนี้เลยนะคะไม่ได้แบบว่าเตรียมไว้ก่อนนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมเรื่องอื่นมาพูดเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ ก็ พยายามที่จะ เตรียมเรื่องอื่นมาพูดนะมันก็มีหลายเรื่องนะชีวิตอยู่ที่นี่เป็นอย่างไร เรื่องของอาชีพนะคะซึ่งพี่เป้ยอมรับตามตรงเลยว่าพี่เป้ไม่ได้ทำงานอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะก็ไปทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าทำเยอะสุดอะอยากบอกเลยว่าทำ YouTube เนี่ยค่ะ พูดแบบทำเยอะสุดแต่ไม่ได้ออกมาพูดหรือไลฟ์นะคะแล้วก็ไปขับรถส่งอาหารมาอันนั้นนะก็เยอะทำเยอะแล้วก็รายได้ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำนิดนึงนะคะแล้วก็ไปแวบมาที่งานร้านอาหารนะคะแล้วก็ไปทำแบบว่าประมาณสักคิ้วมาด้วยนะซึ่งก็ ไม่รู้ไปทำมาได้ยังไงนะคะก็ไปสักมาประมาณ2-3ประมาณ3คนนะคะ ก็ยัง มันต้องอาศัยความชำนาญอะอาชีพเสริมสวยอะซึ่งเราไม่ได้เกิดมาจากตรงนั้นน่ะนะเราเกิดมาจากแบบว่า งานออฟฟิศอะค่ะ นะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มแล้วสำหรับเมืองไทยที่นี่ก็ 11 โมงเดี๋ยวจะไปไลฟ์ ในช่องป้าอ้อยเล่าเรื่องนะคงจะได้ไลฟ์ประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันเดี๋ยวจะใส่ description ไว้ในข้างล่างนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่ใครเข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็ขอให้ทุกคนได้พลังงานดีๆจากไพ่แล้วก็มีความสุขกันนะคะ เดี๋ยวมีคนเข้ามา ขอดูนิดนึงนะคะ คอมเมนต์ได้ไหม โอเค ไม่ติดหรอคอมเมนต์มีไหมคะติดไหมคอมเมนต์ เดี๋ยวเราดูก่อนคอมเมนต์ อ๋อคอมเมนต์ได้อะ โอเคค่ะ คอมเมนต์มาบอกนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ